มีเรื่องนี้นะครับที่ นครศรีธรรมราชเพื่อนบ้านบอกว่า ช่วงเดือนนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้จะมีอาการอย่างนี้ทุกปี คือเป็นลักษณะร่างทรง แล้วพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเขาก็เลยจะต้องถ่ายรูป เพื่อที่จะไปบอกทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกญาติ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย คนแถวนั้นเขาอยู่กันไม่ได้ คืออาการที่เธอเป็นเนี่ยครับ ท่านเห็นนะฮะยืนตรงขอบระเบียงเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ มีอะไรที่พอจะหยิบได้ก็จะเขวี้ยงลงเนี่ยปีนจากไอ้ตรงระเบียงไปทางหน้าต่าง แล้วเป็นอย่างนี้ทุกปีด้วย
นั่นบ้านใครอ่ะยายพา
ก็จะเป็นอยู่ช่วงนี้ช่วงอื่นไม่เป็น อืม
อันนั้นไม่
เอาไฟมาแล้วก็จะ ไปจุด เผาธูปเผาเทียน
นี่
นี่ซอยใบหยก ถ้ำตลอดที่ทุ่งสงนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ อืม
คือเธอทำหลายอย่างมากค่ะ เธอทั้งจุดไฟเผา เธอปาของลงมาจากระเบียง ทำเสียงดัง แล้วก็มีตะโกนโวยวายด้วยอะค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นนี่คือ ที่ตัก ขยะ
หยิบอะไรได้เขวี้ยงลงมาหมด คือคนโพสต์เขาก็อยู่บ้านใกล้เคียงกับผู้หญิงคนนี้นะคะ เล่าบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก บางทีก็เกิดกลางวัน บางทีตอนกลางค่ำกลางคืนก็ทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้จะคลั่งบ่อยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เขากลัวนะฮะเจนเพราะว่ารอบนี้จะเห็นว่าที่พื้นเนี่ย
จุดไฟนะ
อ่า
ถ้าพลาดพลั้งไปเขาก็กลัวไงคะว่าเดี๋ยวไฟมันมันไหม้ขึ้นมาจะทำยังไง แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้ส่งเสียงดังโวยวาย คนโพสต์บอกบ้านเขามีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ด้วยนะคะ นอนไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้ค่ะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกขอให้ญาติมาช่วยดูหน่อย ใครเป็นญาติกับผู้หญิงคนนี้ เดือดร้อนนะคะ คนแถวนั้น
แม่เข้าบ้าน
ซอยใบหยกนะครับเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับ